ไมค์หมดหนี้นักร้องนำโชคตอนนี้เรายังอยู่กับน้องต่อเด็กยอดกตัญญูที่มาทำความฝันเพื่อตากับยายที่เปรียบเสมือนพ่อแม่ของเธอ
หลังคาใช้ทางมะพร้าวแล้วก็เป็นกระสอบเอามากันหน้าฝนงูเงอเข้าไหม
มีมีบ้าง
เพราะทีนี้มันก็เลยก็เลยลำบากทีนี้ตากับยายแก่แล้วด้วย
ใช่
แสดงว่าหนูรักตากับยายมาก
ค่ะ เขาเลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็กค่ะ เขาเป็นเหมือนพ่อกับแม่ของหนูของหนูคน
วันนี้เธอจะสานความฝันสร้างห้องน้ำใหม่ให้กับตายายได้สำเร็จหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับบทเพลงรอเป็นคนถัดไป
อยากมีสิ่งห่วงมาเห็นเธอควงคนอื่น เจ็บช้ำกล้ำกลืนต้องนอนสะอื้นเดียวได้ รักเธอข้างเดียวแถมยังเป็นชู้ทางใจ รักเธอข้างเดียวไม่เห็นจะดีตรงไหน ตัดอกตัดใจไม่คิดแย่งแฟนใคร หรอกนะ อยากบอกว่ารัก รักเธอสักหมื่นพันครั้งสิ่งที่เราฟังมีเพียงแค่เทวดา ก็อยากจะขอให้รักเธออยู่คู่ฟ้า แต่หากวันใดรักเธอไม่สมปรารถนา บังเอิญเลิกราช่วยมาจ้องตาฉันที ก็อยากจะขอ เป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่านี้ กว่าจะลืมตาคงใช้เวลาหลายปี ถ้าฟ้ายังดีคงมีโอกาสแลกใจ ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกัน ประตูสวรรค์จงอยู่ในนั้นเรื่อยไป จะไม่รบกวนให้เธอต้องว้าวุ่นใจ จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ไหม ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแล ใจเธอ ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแล ใจเธอ
เชิญครับผมปุ้ยครับ
ผมมองผมว่าคนเราเนี่ย ธรรมชาติมันจะสร้างคนดีเนี่ยมาช่วยคนลำบาก ทุกๆคน และคนลำบากเนี่ยจะเจอคนดีวันหนึ่งไม่ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้เราจะเจอคนดีไม่ว่าจะเขามาใน รูปแบบของคนรู้จัก เพื่อน แฟน ผู้หลักผู้ใหญ่เราจะเจอคนดีครับ
ขอให้เราเป็นคนดีเท่านั้นพอ
ใช่ครับแล้วเราก็จะเจอคนดี
อืม
ครับ
นี่ไงดีความรู้สึกอยากคุยกับเขาเลยนะ
<chuckles>
เออเนาะ
อืมอ้าวก็ให้กำลังใจน้องนะครับผมอ่ะขอบคุณนะครับ
ใช่ครับ
พี่ตั๊กครับเชิญครับ
ครูขอขออนุญาตเรียนถามครูหน่อยเนาะ เออครูสวัสดีค่ะ ครูขาแล้วทำไมครูถึงแบบ แบบ ถึงอยากทำไอ้ตรงเนี้ยขึ้นมาอะไรเงี้ยแบบที่จะช่วยน้องๆช่วยเด็กๆตรงเนี้ยแบบ
คือส่วนหนึ่งผมมีความชอบทางดนตรีนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเด็กชนบทในส่วนมากเขาคือไม่มีกิจกรรมอะไรที่จะทำผมก็เลยเอาเอาดนตรีไปให้เขาดีกว่าครับผม
ตอง สิ่งที่ลูกทำอยู่เนี่ย ที่ลูกบอกว่ารักตารักยายนะลูกนะ
ค่ะ
พี่ตาเข้าใจเลยอ่ะเด็กๆหลายคนเลยนะลูกที่แบบว่าไม่ค่อยจะได้อยู่กับพ่อกับแม่เนาะ
ค่ะ
เราจะเติบโตมากับคุณตาคุณยายแม้แต่ตัวป้าตั๊กก็เหมือนกันลูกอะไรเงี้ยเล็กๆก็อยู่กับตากับยายเพราะฉะนั้นลูกต้องกตัญญูกับตายายแล้วก็ต้องดูแลตากับยายให้ดีๆเลยนะลูกนะตอนนี้ป้าตั๊กก็ขอให้ตองให้คำมั่นสัญญากับพวกเรานะลูกต้องตั้งใจเรียนแล้วก็เป็นเด็กดีนะลูกนะอย่าเพิ่งมีแฟนเรียนจบให้จบปริญญาตรีก่อนให้ครูภูมิใจให้ตากับยายภูมิใจนะลูกนะมาถึงการร้องเพลง
ค่ะ ค่ะ
ป้าตั๊กชอบเสียงลูกมากเลย เสียงลูกแปลก
อืมค่ะ
แล้วมีของครบนะเนี่ย เพียงแต่ว่าอันนี้เพิ่มเติมให้ลูกนะขออนุญาตแล้วกันตองต้องอ้าปากตองจะเป็นคนร้องเพลงเหมือนคนกัดฟันร้องอ่ะเงี้ยอืมใช่ไหมเหมือนคนกัดฟันร้องเพลงการร้องเพลงที่ถูกต้องต้องอ้าปากนะลูกความที่ตองไม่ค่อยอ้าปากพลังมันเลยน้อยดนตรีแทบจะกลบเสียงลูกหมดเลยแต่ก็พอได้ยินเสียงของตองว่าเสียงเพราะป้าตั๊กชอบมากเลยเอื้อนเอื้อนอะไรมีหมดเลยกลับไปฝึกนะอ้า
เออใช่เหมือนคนจัดฟันใช่
ค่ะ
ปากให้กว้างกว่านี้แล้วพลังมันจะได้ออกมาแล้วเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวให้กับป้าฮายกับพี่เอนะ เพิ่มเพิ่มเติมแล้วกันลูกสู้ๆนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญป้าฮายครับ
ดีแล้วลูกที่หนูรู้สึกดีกับตากับยายรักตายายไม่ผิดเลยเพราะหนูโตมากับตากับยายบางคนเกิดมาแบบนี้นะพี่ลิงเขาไม่ได้สนิทกับพ่อแม่ เขาอยู่กับตายายตั้งแต่เด็กเขาตื่นมาเขาก็เห็นตายายดูแลก็เหมือนพ่อแม่เราอะนะลูกนะเหตุผลของแม่ก็คือเหตุผลของแม่ไปที่ทำไมเราถึงไม่ได้อยู่กับเขา เขาก็มีเหตุผลของเขาเราจะไป ไปคิดน้อยใจน้อยเนื้อต่ำใจทำไมฉันไม่ได้อยู่อย่าไปคิดลูกตัดไปเลยเหมือนก็อาจจะหนู ฝากท้องแม่มาเกิดแล้วมาช่วยดูแลตายายอะไรอย่างเงี้ยนะลูกนะเห็นหน้าแบบนี้นะพี่ลิงหน้าให้ตังอ่ะ หน้าเอ็นดูอ่ะหน้าแบบหน้าเขาเจียมเจียมอ่ะหน้าแบบไม่ได้พยองไม่ได้อะไรอ่ะ
เจียมตัวเขาเรียกเจียม
โอ้เจียม
เออเออ
ตัว
ตัวเป็นเด็กน่าสงสาร
คือใครเห็นก็สงสารเมตตา
ใช่หนูหนูหนูเป็นแบบของหนูแบบเนี้ยเขาเรียกว่ามีนะรู้ไหมลูกก็ขอให้หนูเป็นเด็กดีอย่างที่ที่เราได้รู้กันในวันนี้เห็นไหมโอกาสของหนูก็มาเจอคนดีครูก็ช่วยเหลือก็หนูก็สร้างความดีของหนูไปอย่างเงี้ยสักวันหนึ่งคิดว่าไม่ลำบากหรอกลูกเอาพูดถึงเรื่องเพลงหนูร้องเพลงหนูเป็นคนเสียงดีเสียงเยอะ ถ้าเป็นคนร้องเพลงเป็น แต่เนี้ยก็เริ่มเริ่มเป็นละแต่ยังไม่เก่ง ฝึกไปเรื่อยๆนะลูกนะเดี๋ยวช่องเสียงมันจะแข็งแรงแล้วก็มันจะเปิดแล้วมันก็สบายแล้วหนูจะใช้เสียงต่ำเสียงสูงอะไรได้หมดแต่เป็นคนที่ร้องเสียงผงเสียงสูงเพราะมากเลยสู้นะลูกนะโชคดีลูก
ขอบคุณค่ะ
เชิญพี่เอครับ
ต่อในเรื่องเพลงก่อนเลยนะลูกนะจริงๆแล้วอย่างที่ป้าตั๊กกับป้าฮายบอกเอาไว้ว่าตองมีของครบหมดนะลูกมีเสียงที่เพราะด้วยแต่ตอนนี้ว่ามันขึ้นอยู่กับเวลาเหมือนกันถ้าเกิดว่าเราไม่ฝึกตอนนี้นะลูกมันจะแก้ยากแล้วเพราะตองเป็นคนที่ร้องเพลงครึ่งคำ คือร้องไม่เต็มคำลูกแล้วประกอบกับว่าหนูไม่ได้อ้าปากพอไม่อ้าปากปั๊บเสียงมันจะดันขึ้นจมูก ให้ฉันดูแลใจ เธอ มันจะไม่ใจออกมานะลูก อันนี้ที่ต้องรีบแก้แต่หนูทำได้เชื่อว่าหนูทำได้เพราะหนูมีพรสวรรค์เยอะเลยนาสิกก็เพราะด้วยนะ แล้วก็พวกเราอยากเป็นกำลังใจให้หนูนะ เมื่อถ้ามันมีแรงกรรมที่ดีเนี่ยคอยหนุนนำอยู่และโดยเฉพาะแรงกรรมที่ดีในเรื่องของความกตัญญูสังเกตหลายคนแล้วลูกเด็กที่มาก่อนหน้าหนูก็จะมีคุณครูแบบนี้เข้ามาอุปถัมภ์ คนที่กตัญญูนะลูกไปไหนก็แล้วแต่มักจะมีผู้ใหญ่เขาจะเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูนี่ก็เห็นและเป็นตัวอย่างจริงๆให้ยึดแนวทางของคุณงามความดีไว้นะลูกนะหนูต้องมีวันที่ผู้ใหญ่เห็นใจแล้วก็ต้องมีสิ่งดีๆเข้ามาแน่นอน ขอให้โชคดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สิ้นสุดการทำหน้าที่ของคนมีฝันทั้งสองคนไปแล้วครับ วันนี้ใครที่จะได้เข้าไป featuring กับนักร้องนำโชคระหว่างน้องออยแชมป์หนึ่งสมัย กับความฝันใช้หนี้ให้กับพ่อแม่ ซึ่งตอนนี้สะสมเงินรางวัลไปแล้ว หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท หรือว่าจะเป็นน้องต่อที่มาสานความฝันสร้างห้องน้ำใหม่ให้กับตายาย มีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นครับที่จะได้เข้าไปสะสมเงิน เพื่อทำความฝันให้เป็นจริงจากต้นสอยดาว
หนึ่งคนเท่านั้นที่จะได้มีโอกาสไปร้องเพลงกับนักร้องนำโชคหนึ่งคะแนนแรกผมจะขอจากพี่เอนะครับถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ
ออยครับ
ออยครับ หนึ่งต่อศูนย์นะครับออยนำอยู่หนึ่งคะแนนคะแนนที่สองนี้นะครับผมจะขอจากพี่ไฮายนะครับ ถ้าพี่ไฮายให้น้องออยออยจะเป็นแชมป์ต่ออีกหนึ่งสมัยส่วนตองกลับชุมพรครับ เชิญครับ หนึ่งคะแนนนี้จะตัดสินเลยหรือไม่ครับ
ออยค่ะ
น้องออยครับ สองต่อศูนย์นะครับออยได้เป็นแชมป์ต่ออีกหนึ่งสมัยครับพี่ตั๊กครับหนึ่งคะแนนให้ใครครับ
ออยครับ
ออยเช่นเดียวกันครับสามต่อศูนย์ครับคะแนนเป็นเอกฉันท์นะครับ เสียใจไหมลูก
ไม่เสียใจค่ะ
ไม่เสียใจเหมือนที่บอก กับยายกับตาไว้เนาะว่าหนูจะทำให้ดีที่สุดเนาะลูก
ค่ะ
มันทำเต็มที่แล้วใช่ไหมลูกรับ ห้าพัน บาทกลับบ้านครับ เอาละนักร้องนำโชคของเราบ้างนะครับผมวันนี้จะโชว์เพลงอะไรกันกับออยครับ
กอดจูบลูบคลำครับ
กอดจูบลูบคำอันนี้เพลงหรือนิสัยของเรา
ครับผม
ฮะ
เพลงครับ
เพลงนะโอเค
ใช่ครับ
เพลงเขาดีทุกเพลงเสร็จแล้วเห็นไหมกดจุดลุ่มคำเพลงเขาดีทุกเพลง
อืม ขอสักเพลงได้ไหมแต่งให้พี่สักนิดนึง
อะไร
ท้องที่ทุ่งสง
เขาต้องไปที่นั่นด้วย
อืม
โอ้ไปท้องสกไกล
<laughs> อ้าวเคยฟังไหมลูก
เคยครับเอา
ไอ้ยะงั้นไม่ยากครับ
เพลงนำโชคในวันนี้มีสิทธิ์ลุ้นได้ห้าดาวแล้วครับเพราะเป็นเพลงที่น้องออยเคยฟังมาบ้างแล้วซึ่งระหว่างที่ featuring กันทุกการกดมีค่าหนึ่งคะแนนทุกๆยี่สิบคะแนนรับไปเลยดาวหนึ่งดวงซึ่งดาวมีสูงสุดห้าดวงวันนี้น้องออยจะสะสมดาวได้กี่ดวง เพื่อที่เขาจะได้สะสมเงินไปทำความฝันใช้หนี้ให้กับพ่อแม่ให้หมดสิ้นไปและเขาก็จะได้มีเงินมารักษาพ่อที่ป่วยเส้นเลือดในสมองแตกซึ่งตอนนี้นอนติดเตียงพี่ชายก็ป่วยเป็นโรคจิตเวชรวมถึงลูกชายที่เขาต้องเลี้ยงดูเขามีความมุ่งมั่นที่จะมาทำเพื่อครอบครัวเป็นอย่างมากครับ
สุดท้ายนี่ผมก็อยากบอกพ่อว่า หายไวๆนะครับ สู้ๆอยู่เป็นกำลังใจให้ผมไปตลอด ผมรักพ่อนะครับ ส่วนลูก พ่อก็จะทำหน้าที่ของพ่อให้ดีที่สุดพ่อจะเลี้ยงให้ดีที่สุด แล้วก็ให้ลูกเป็นคนดีของสังคมจะได้มีอนาคตที่ดี พ่อรักหนูมากนะ
และตอนนี้คุณปุ้ยกับน้องออยก็พร้อมรออยู่แล้วที่จะมาร้องเพลงคว้าดาวจากคณะกรรมการไปพบกับพวกเขาทั้งคู่ในบทเพลงนำโชคเพลงกอดจูบลูบคลำไปชมกันเลยครับ
ทำไมเหมือนมันเดินอย่างนั้น แล้วเดินเป็นไก่อะ
จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยรักใครมาก่อนจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยนอนกอดกับใครจะบอกให้รู้ว่าฉันเคย คิดถึงใคร โอ้โอ้
จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยกอดใครมาแล้วจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยจูบใครมาก่อนจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยโอ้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 
ผิดมากไหมที่ฉันไม่ได้เก็บไว้ให้เธอใช้เป็นคนแรกที่เคยกอดที่หอมแก้มที่ฉันเคยทำให้ใคร
ผิดมากไหมที่พูดว่ารักที่เคยบอกไปว่าคิดถึงใคร ที่ฉันเคยเจ็บที่ฉันใจง่ายเคยเสียตัวเสียใจ โอ้โอ้ จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยรักใครมาก่อนจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยนอนกอดกับใครจะบอกให้รู้ว่าฉันเคย คิดถึงใคร โว้
จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยกอดใครมาแล้วจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยจูบใครมาก่อนจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้
ผิดมากไหมที่ฉันไม่ได้เก็บไว้ให้เธอใช้เป็นคนแรกที่เคยกอดที่หอมแก้มที่ฉันเคยทำให้ใคร
ผิดมากไหมที่พูดว่ารักที่เคยบอกไปว่าคิดถึงใคร
ที่ฉันเคยเจ็บที่ฉันใจง่ายไม่เคยเสียตัวเสียใจ โอ้โอ้
ฟ้อนไหมพี่น้องฟ้อนไหมเด้อ
มันมัน
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าออยมาช่วยร้องเพลงให้กับปุ้ยได้อย่างดีมากนะครับออยพยายามสารพัดนะครับ ปุ้ยปุ้ยเอาปุ้ยปุ้ยเอาปุ้ย ปุ้ยมึงเข้าใจอะไรไหมปุ้ยมึงอะต้องแบบไอ้ออย
นี่ออยต้องช่วยทุกอย่าง
เออ
ไม่รู้ใครประคองใคร
ตอนนี้ออยช่วยปุ้ยนะครับ
ใช่ ภาพมันออกมาแบบนั้น
ออยช่วยปุ้ยทำให้ปุ้ยได้ไปห้าดวง สุดยอดนะครับเนี่ยเป็นคนขี้อายจริงๆนะ
เออ
นี่เพลงตัวเองแท้ๆนะเจาะเจาะถึงเปาะเปาะถึงเปาะเจาะ
เออ
ไอตัวนู้น
เขาอาจจะเหงาไงปกติเขาไปเป็นวงไง
เออ
เออเขาคงเหงาอะ
ชาวคณะนะออยร้องได้ดังใจพี่ปุ้ยไหมครับ
ผม ชอบเขานะชอบเขาครับผม ชอบ ครับผม
เขาชมจริงๆเขาชมจากใจจริง
มึงเอาข้าวให้ปุ้ยกินเลยดิวะมันหิวข้าวปะวะปุ้ย
เอ้ย
ต่อจากนี้นะครับ น้ำขิงร้อนๆข้าวสักจาน ที่นอนสักหน่อย ปุ้ยน่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้นครับ
เขามาไกลมันนครศรีเออ
เออ
ต้นสอยดาวมาให้ช่องแล้วครับจากการ featuring ระหว่างคุณปุ้ยและน้องออยพวกเขาก็คว้าไปได้ห้าดาวทำให้มีสิทธิ์สอยดาวได้ห้าดวงวันนี้น้องออยจะสะสมเงินเพิ่มจาก หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเพิ่มขึ้นไปได้อีกเท่าไหร่เพื่อไปสานฝันใช้หนี้ให้กับพ่อแม่ถ้าพร้อมกันแล้วไปส่งกำลังใจเยอะๆให้กับหนุ่มยอดกตัญญูคนนี้กันเลยครับ
คิดให้ดีนะครับได้ตั้งห้าดวงนะครับอ่ะมีโอกาสนะครับโอกาสสูงมากนะครับหมายเลขแรกอะไรดี
ให้พี่ปุ้ยเลือก
ให้พี่ปุ้ยเลือกก่อนพี่ปุ้ยหมายเลขอะไรครับ
ผมเอาหมายเลข หกแล้วกันครับ
จีที่สี่
หมายเลขหกแต่มองรอบเลยนะ
ไปจีที่สี่ มองรอบเลยได้แต่ที่
มาหมายเลขต่อไปอะไรดี
สี่ครับ
หมายเลขสี่เชิญครับ หมายเลขต่อไปอะไรดี
อะไรดี
หมายเลขสองครับ
หมายเลขอะไรครับ
สองครับ
หมายเลขสองนะครับ
แม่แม่นึกไว้แม่เลือกสักเลขดิแม่เร็ว
แม่แม่อะไรดีแม่
หมายเลขต่อไปอะไรดีเอาแม่ไหมให้แม่เลือก
แม่
ห้าไป
แม่บอกเลข
ห้า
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 แม่บอกห้าไป
หมายเลขสุดท้าย
ให้พี่สับคน
อะไรด
กรรมการ
ี
เอาอะไรดี
พี่สามคนหมายเลขอะไรครับ
เอาหนึ่งดีกว่า
ดังๆหน่อย
หนึ่ง
เออ
แต่เราสองคนนะเลือกสาม
สาม เฮ้ยเราจะต้องเป็นที่หนึ่ง เร็ว
หมายเลขสาม
หมายเลขหนึ่งอะตกลงอะไรหนึ่งนะ โอเค กรรมการเสียงแตกนะครับแต่สุดท้ายเลือกเชื่อพี่ตั๊กนะครับ
เออ
เอาละมาดูหมายเลขแรกละกันหมายเลขสี่ครับ
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น
อ้าวเพิ่มไปแล้วครับตอนนี้ สองหมื่น บาทแล้วครับ สองหมื่น
อุ้ย
บาทอ้าวมาดูหมายเลขห้าต่อเลยหมายเลขห้านะครับผม มาหมายเลขห้านะครับ
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
กี่บาทหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น เอ
โอ้โหเพิ่มไปอีก
อออกแล้ว
หนึ่งพัน นะครับ สองหมื่นหนึ่ง ครับมาดูนะครับหมายเลขสองนะครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
เท่าไหร่หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น เอ้ย
อ่าเพิ่มไปอีก สองพัน นะครับ สองหมื่นสามพัน แล้วครับตอนนี้ สองหมื่นสามพัน เหลือหกกับหนึ่งนี่เอาหกก่อนสำหรับนักร้องนำโชค
เอาละเว้ย
เอาละเว้ย
จะหนึ่งหมื่นหรือไม่ครับ
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นสิโอ้ย
เพิ่มไปอีกตอนนี้ สองหมื่นห้าพัน
เอาแล้ว
ครับ เหลือตัวสุดท้าย
เอาแล้วระหว่างสามกับหนึ่ง
ถ้าหนึ่งหมื่น ถ้าหนึ่งหมื่นไม่อยู่ตรงเลขหนึ่งจะอยู่ที่เลขสามที่กรรมการถกเถียงกันอยู่
เสียงแตก
เสียงแตกถ้าผิดคุณก็ด่าทอตั๊กสิริพร แต่ ถ้าใช่ก็ยินดีด้วย
เออ
แล้วก็ด่าทอชยากับอาภาพร
แทนเลือกด่าเอาให้ถูกตัว
หนึ่งหมื่น
เออ
หนึ่งหมื่นเท่านั้นนะครับหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นนะหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นมา
เฮ้ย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 
ดังดังดัง
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น
โอเคมาเฉลยดูหน่อยหมายเลขสามนะครับ
ฉิวเฉียดมากอ่ะ
นี่สองพันนะครับผมอ่ะโอเคสรุปกันหน่อยนะครับ
ค่อยชั่ว
เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบมอบเงินรางวัลเพื่อเติมแรงใจฮึดสู้ชีวิตสานความฝันของคุณให้เป็นจริง สามหมื่นห้าพัน บาทครับ เอาละไปได้เรื่อยๆนะสู้ต่อไปเรื่อยๆมีโอกาสทะลุ หนึ่งแสนนะครับรักษาแชมป์ให้ได้คุณผู้ชมก็เช่นเดียวกันนะครับการเป็นแชมป์ในชีวิตจริงสำคัญยิ่งกว่าการเป็นแชมป์ในเวทีการประลองนะครับแล้วกลับมาไมค์หมดหนี้นักร้องนำโชค เขาเป็นสาวใหญ่สายเปย์บัวผันทังโสครับ
เทอีลิก็มีเสน่ห์แท้นอพระเอกรูปหล่อสนานาโนปี เยี่ยมมากระจะได้สอดจิตจิตปันไดสวีกาปุบาหมอลำยับอ่อนเด้งเอวก็อ่อนเด้งเด้งหอนอนเด้ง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  เด็กก่อนกำ
มาเจอช่วงโควิดก็เลย
เออ
หยุด stop เลยแบบบ่ได้เล่าอยากเดาก็บ่ได้เดาอยากเล่นก็บ่ได้เล่น โอ๊ย
มันคันนะนะ
อยากเล่นจนเจ็บท้อง
มันคัน
โควิดเฮ็ดเส้น
น้องออยจะสามารถป้องกันแชมป์ได้หรือไม่
บักคำพานที่คนสาหยดน้ำตาแม่ทำให้แค่ใจแม่คงเจ็บหนัก ลูกมันสัวคักที่ลืมดูแล
และคนมีฝันคนใหม่ที่มาพร้อมกับความรักที่อบอวล
พี่หงวนรู้สึกว่าเธอไม่ค่อยได้เลี้ยงดูลูกสาวคนนี้
ไม่เคยได้พูด
เมื่อก่อนอาจจะเคยน้อยใจแต่พอโตขึ้นมาเราก็เข้าใจว่าแม่เขามีเหตุผลแล้วก็เมื่อก่อนหนูเคยตั้งใจว่าอยากจะให้ยายอยู่เห็นความสำเร็จแต่วันนี้ยายหนูไม่อยู่แล้วคนเดียวที่หนูจะอยากให้ที่สุดก็คือแม่ค่ะหนูก็รักแม่แต่
ไม่เคยคุยกันเลย
อืม
ใครกันที่จะชนะและได้ไปร้องเพลงกับนักร้องนำโชค
หรือว่าชาตินี้เกิดมาเป็นแค่สำรอง ได้แต่เฝ้ามองเฮียเฝ้ามองแต่แต่พวกเขา